ผมเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่สอบติดม.เกษตร ซึ่งเป็นที่ที่ผมภูมิใจมาก ผมชอบบรรยากาศของมอนะ ไม่รู้สิ มันแค่รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ทุกวันผมก็จะมาเรียนตามปกตินะ มารอรถตะไลเพื่อไปเรียน แต่ ทำไมวันนี้รถตะไลยังไม่มาสักทีเนี่ย ไปเรียนไม่ทันแล้ว
ทำไมแอร์มันไม่เย็นเลยอ่ะ ร้อนอ่ะ ไม่มีอารมณ์เรียนแล้วเนี่ย
โอ้เอาน่าใจะเย็นๆ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็เลิกเรียนแล้ว
โอ๊ยปวดท้องว่ะ
เข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวมาเข้าครับ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ทิชชู่ก็ไม่มี โอ้ยนี่วันอะไรวะเนี่ยซวยแต่เช้าเลย
เฮ้ยนี่มีปัญหาอะไรอ่ะก็ลองไปร้องเรียนที่สภานิสิตดูสิ อยู่ชั้น2ตึกไปรษณีย์อ่ะตรงข้ามสถานพยาบาล
สภาพนี้ไปไงวะเนี่ย อ๋อ เฟซบุ๊ก ทำไมไม่ให้แต่แรกวะ
สวัสดีค่ะ ติดต่ออะไรคะ
มีเรื่องจะร้องเรียนนะครับ
สวัสดีครับ คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นเพียงสถานการณ์จำลองนะครับ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้เห็นว่าบทบาทหน้าที่ของสภาผู้แทนนิสิตเนี่ยก็คือ การรับเรื่องราวร้องทุกข์รวมถึง รับฟังปัญหาต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นกับนิสิตในมหาวิทยาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านนโยบายหรือด้านกายภาพนะครับ โดยเราเนี่ยก็จะทำหนังสือหรือร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อผลักดันให้มีการแก้ไขต่อไป และในเร็วๆนี้ครับทางสภาผู้แทนนิสิตนะครับ ก็จะมีค่ายอบรมนักกิจกรรมรุ่นใหม่ครับซึ่งเป็นค่ายแรกของมหาวิทยาลัยรวมถึงเป็นค่ายที่รับเฉพาะน้องๆปี1 KU76 เท่านั้นนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเนี่ยก็มาสมัครได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ
ชื่อเอกครับ
แล้วรู้จักค่ายอบรมนักกิจกรรมรุ่นใหม่ไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
ชื่อปอมแปมค่ะ สวะค่ะ
รู้จักค่ายไหมคะ ค่ายเอ็นแก๊ก
ไม่รู้จักค่ะ
ชื่อบอลครับ คณะวิทยาศาสตร์
แล้วรู้จักค่ายเอ็นแก๊กหรือเปล่า
ไม่รู้จักครับ
ชื่อเตอร์ครับสังคมศาสตร์
เอ็นแก๊กหรือเปล่าอบรมนักกิจกรรมรุ่นใหม่
ไม่รู้จักครับ
ชื่อดีมค่ะ คณะสังคมศาสตร์
แล้วรู้จักค่ายเอ็นแก๊กไหมเอ่ย
ไม่รู้จัก
ชื่อกันเองครับ บัญชีภาคพิเศษครับ
นักกิจกรรมรุ่นใหม่ค่ะ
ไม่รู้จักครับ
ค่ะ
ชื่อมุกค่ะคณะบริหารธุรกิจสาขาบัญชี
แล้วรู้จักค่ายเอ็นแก๊กหรือเปล่าค่ายอบรมนักกิจกรรมรุ่นใหม่
ไม่เคยค่ะ
ครับชื่อคินครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ครับผม
แล้วรู้จักค่ายเอ็นแก๊กหรือเปล่า
ไม่รู้จักครับ
ชื่อเชอแตมค่ะแพรรี่ค่ะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนกันค่ะ
แล้วแก๊กหรือเปล่าค่ายอบรมนักกิจกรรมรุ่นใหม่
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ
รู้จักค่ายเอ็นแก๊กไหมคะ
รู้จักครับผมอ๋อเคยไปฮะ ค่ายสนุกมากฮะได้รู้จักเพื่อนต่างคณะเยอะก็แนะนำให้ไปกันนะครับ
เคยไปสนุกสนุกมาก ค่ายนี้มันจะได้รู้จักกับเพื่อนต่างคณะเยอะ แล้วคือมันเหมือนเราเพิ่งเข้ามามหาลัยเพิ่งเปิดเทอมอย่างนี้ปั๊บเราก็จะแบบเอ้ยไม่มีเพื่อนทำไงไปค่ายนี้แนะนำจริง ๆ เราจะรู้จักเพื่อนแทบทุกคณะเลย